พาเพื่อนมาดูนะครับ ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงนะครับ พอเพียงมั่นคงยั่งยืนเนาะเราเริ่มจาก ทำพืชทำผักนี่นะครับ เราจะวาง step บันไดหรือขั้นตอนอย่างไรนะครับ ตอนแรกก็พอกินก่อนเนาะกินก็เหลือใช้นะครับ แล้วก็อยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขนะ แล้วก็ ชีวิตเราก็จะพอเพียงนะครับ พอพอเพียงเสร็จปั๊บเราก็เริ่มนะครับ แบ่งทำบุญนะครับเพื่อนๆเนาะเก็บไว้ทานเองนะครับ เก็บรักษาคือแปรรูปวัตถุดิบที่เรามีเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็แบ่งขายนะครับ แล้วก็กระจายเครือข่าย นี่คือเก้าบันไดเก้าขั้นนะครับ ถ้าเราทำตาม step นี้แล้วนะครับ เราก็จะมีเครือข่ายในการดูแลความพออยู่พอใช้พอกินแล้วก็ร่มเย็นของเรานี่นะครับเนาะก็เป็นการกระจายบุญนะครับ แล้วก็ เป็นการแบ่งปันนะเพื่อนๆเนาะที่สำคัญที่สุดตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะครับ เก็บรักษาตรงนี้มันจะใช้ภูมิปัญญา ที่มันมีแต่ละพื้นที่ภูมิภาคนะครับ ให้เป็นประโยชน์ในการเก็บรักษาวัสดุวัตถุดิบต่างๆ เพื่อให้ได้ใช้นานๆนะครับ เหลือนั้นค่อยว่าแบ่งไปขายเนาะขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่เติมความรู้เข้าสู่ระบบเครือข่ายทฤษฎีบันไดเก้าขั้นนะครับ